ค่ะสวัสดีลูกๆชั้นป สอง นะคะ พบกับครูนุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆ ในวันนี้นะคะครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะทำในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ในหน้า สองร้อยหก หน้า สองร้อยเจ็ด นะคะ ต่อจากเมื่อวานเลยนะคะ เด็กๆเด็กเปิดไปเลยนะคะ ในหน้าที่ สองร้อยหก นะคะ ก็คือแผนภูมินะคะเขาบอกว่าอะไรลูก แผนภูมิรูปภาพต่อไปนี้แสดงจำนวนไก่ที่แซมขายได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ใช่ไหมคะอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของแผนภูมินะคะก็คือเขาบอกว่าอะไรลูกจำนวนไก่ที่ขายได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะตัวแผนภูมินะคะจะประกอบไปด้วยวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะและมีข้อกำหนดนะคะก็คือให้รูปไก่หนึ่งรูปนะคะแทนจำนวนไก่ห้าตัวอ่ะเด็กๆก็ลองไปดูวันจันทร์นะคะเอ๊ะวันจันทร์นะคะเขาจะขายไก่ได้กี่ตัวเด็กๆนับนะคะจำได้ไหมที่ครูนุ่นพาทำนะคะเราก็นับรูปก่อนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะแปดรูปแล้วทำยังไงกับห้าลูก รูปละห้าตัวนะคะมีแปดรูปก็เอาแปดคูณห้าแสดงว่าในวันจันทร์นี้สี่สิบตัวอ่าวันอังคารกี่ตัวคะเด็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคูณห้า สามสิบตัวอันนี้ได้สี่สิบ อันนี้ได้เท่าไหร่ลูกเมื่อกี้ สามสิบนะคะ อ่าและก็ที่เหลือให้เด็กๆลองหาเองนะคะว่าแต่ละวันเนี่ยแซมเขาขายไก่นะคะได้ กี่ตัวอ่าแล้วเราก็มาตอบคำถามนะคะ แล้วเขาถามว่าอะไรลูกวันที่ขายไก่ได้จำนวนเท่ากันนะเด็กๆก็ไปดูเอ๊ะ วันไหนนะ นะคะที่เขา เป็นไงลูก ขายไก่ได้เท่ากันนะคะซึ่งดูจากรูปดูด้วยตาเปล่าเราก็รู้เลยว่าวันไหนลูก เด็กๆเห็นไหมคะเนี่ยเท่ากันเลยนะคะจำนวนรูปเท่ากันเลยก็คือวันอะไรเอ่ย วันอังคารและวัน พฤหัสบดีนั่นเองนะคะอ่ะคุณนุ่นจะให้พาเด็กๆทำแค่นี้นะและข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าเด็กๆต้องทำเองนะคะซึ่งเด็กๆต้องอ่านนะคะแล้วก็ตอบให้ได้นะลูกนะ อ่ะข้อที่สองวันที่ขายไก่ได้มากที่สุดก็ไม่ได้ยากนะลูกวันที่ขายไก่ได้มากที่สุดวันไหนอะลูก นี่ใช่ไหมลูกนี่วันไหนลูกอ่าตอบเองนะคะเขาจะมีจำนวนรูปภาพที่มากกว่าเพื่อนเลยนะคะวันจันทร์ขายไก่ได้กี่ตัวก็พาเด็กๆคูณไปแล้วนะคะ วันจันทร์ขายไก่ได้มากกว่าวันพุธอยู่กี่ตัวเป็นยังไงลูกมีการเปรียบเทียบแสดงว่าต้องเอาไปทำอะไรลูกไปลบนะคะข้อห้าวันพุธและวันพฤหัสบดีขายไก่รวมกันได้กี่ตัวคำว่ารวมคือวิธีอะไรลูก อ่าวิธีบวกนะคะ ให้เด็กๆไปรวมอะไรวันไหนบ้างลูก วันพุธกับวันพฤหัสนะคะ ให้เด็กๆลงมือทำเองเลยนะคะอ่ะส่วนในข้อที่สองนะคะพลเขียนแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนนักเรียนที่มีกระเป๋าสีต่างๆนะคะอ่ะก็จะเป็นแผนภูมิรูปภาพที่แสดงจำนวนนักเรียนที่มีกระเป๋าสีต่างๆนะคะ ซึ่งจะมีตั้งแต่สีแดง สีฟ้า สีเขียว สีเหลือง สีดำนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอะไรลูกเนี่ยรูปหนึ่งรูปตรงนี้นะคะ แทนจำนวนนักเรียนกี่คนคะเด็กๆ แทนนักเรียนสิบคนนะคะหาจำนวนเป็นยังไงลูก นับรูปแล้วเอาไปคูณกับสิบนะคะ นับรูปแล้วก็ไปคูณกับสิบ อย่างเช่นสีแดงมีกี่รูปคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคูณสิบได้หกสิบนะคะ อ่ายากไหมเอ่ย ไม่ยากนะคะ ไม่เกินความสามารถของนักเรียนนะคะ อ่ะ ไปตอบคำถามกันนะคะ เดี๋ยวพาทำแค่สองข้อเนาะ ข้อที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะคะ ข้อที่หนึ่ง มีจำนวนนักเรียนที่มีกระเป๋าสีแดงเท่ากับจำนวนนักเรียนที่มีกระเป๋าสีใด เด็กๆคะ สีแดงเนี่ยเขาเท่ากับสีใดลูก อ่า เท่ากับสีไหนเด็กๆมองเลยค่ะ เอ๊ะ เท่ากับสีฟ้าไหมก็ไม่ เท่ากับสีเขียวไหมก็ไม่ เราก็โยงมาเลยลูก อ๋อ นี่ไง เป็นไง ตรงกันเลย เป็นไงคะ เท่ากับสีเหลืองนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆ เป็นไงลูก เขียนสีเหลืองลงไปนะคะ แบบนี้เลย ในข้อที่สอง มีจำนวนนักเรียน สี่สิบ คนที่มีกระเป๋าสีดำจำนวน สี่รูปที่เขียนในแผนภูมิรูปภาพ เพื่อแสดงจำนวนนักเรียน สี่สิบ คนถูกต้องหรือไม่ อ่า เป็นไงลูก เราก็ไปดูกระเป๋าสีดำนะคะ เอ๊ะ กระเป๋าสีดำ อ๋อ สี่รูปจริงๆด้วย และก็สี่รูปนี้แทน สี่สิบ คนจริงๆนะคะ เราก็ตอบว่าอะไรลูก ถูกต้องนะคะ อ่า ข้อสาม ข้อสี่ให้เด็กทำเองเนาะ เขาบอกว่าถ้ามีกระเป๋านักเรียนที่มีกระเป๋าสีฟ้า มากกว่าจำนวนนักเรียนที่มีกระเป๋าสีดำอยู่ ยี่สิบ คน เอ ยี่สิบ คนตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าต้องวาดรูปแบบนี้ลูก มันจะวาดได้กี่รูป คิดแค่ ยี่สิบ ก่อนเนาะ คิดแค่ ยี่สิบ ก่อนนะคะ เพื่อแสดงจำนวนนักเรียนที่มีกระเป๋าสีฟ้ากี่รูป แล้วก็ไปดูเอ สีฟ้านะคะ สไลด์ที่เท่าไหร่เมื่อกี้ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ลูก เอ๊ะเขาเราไปดูสีฟ้าลูก สีฟ้ามากกว่าสีดำกี่เท่าไหร่ลูก เออ ซึ่งสีฟ้ากับสีดำเป็นไงลูก มันเท่ากันเนาะ ตอนแรกก็มีอยู่สี่ลูก เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะลูก แล้วทีนี้มันเพิ่ม ยี่สิบ คน ยี่สิบ คนคุณนุ่นบอกว่าเป็นไงต้องวาดแบบนี้กี่รูปลูก สองรูป มีอยู่สี่วาดอีกสอง เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ มีอยู่สี่วาดอีกสองเอ๊ะมันจะเท่ากับกี่รูปนะมีอยู่สี่วาดอีกสองนะให้เด็กๆทำเองนะคะ ข้อสี่มีจำนวนนักเรียนที่มีกระเป๋าสีดำน้อยกว่าจำนวนที่มีกระเป๋าสีเขียวอยู่เท่าไหร่ถ้ามีการเปรียบเทียบกันนะคะมีคำว่าน้อยกว่านะคะมากกว่าแบบนี้คือต้องให้เด็กๆทำยังไงลูกอ่าเอามาลบกันนะคะให้เด็กๆนำกระเป๋าสีดำลบกับกระเป๋าสีเขียวนะคะเด็กๆอ่าโอเคเนาะอ่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะคุณนุ่นจะจบเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ